คลิปนี้จะให้เห็นเบื้องหลังการทำเพลงประกอบคลิป ถ้าเราลอง reverse มันดูล่ะ มันจะเป็นยังไง ตัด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 
風が吹くたび君を思い出す。
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ ในสุดงานก็เสร็จละ เหลือเวลาว่างในโตเกียวอีก วันนี้น่าจะวันสุดท้ายพรุ่งนี้ก็ เตรียมตัวกลับแล้วนะฮะ การมาโตเกียวในครั้งนี้นะฮะ แน่นอนว่าเราก็จะถ่ายมาหลายคลิปใช่ไหม เราก็ต้องการเพลงประกอบฮะ ปกติการทำเพลงอ่ะก็ต้องเขียนเนื้อร้องทำนองก่อน แล้วก็ทำดนตรีอัดเสียงร้องทำ เอ็ม วี อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้ผมมีแนวคิดว่า ถ้าเราลอง reverse มันดูล่ะ มันจะเป็นยังไง ทำเพลงแบบ reverse ในที่นี้ไม่ได้แบบทำเพลงแล้วถอยหลังอะไรอย่างนี้นะหมายถึงขั้นตอนการทำเพลงฮะที่ปกติมันจะมีตั้งแต่แบบคิดคอนเซปต์ว่าอยากแต่งเพลงอะไรใช่ไหมเขียนเนื้อเขียนทำนองนี้แล้วแต่คนนะ แล้วก็ทำเพลงออกมาอัดดนตรีอัดร้องก่อนที่จะทำ เอ็ม วี ประกอบอะไรเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากคราวนี้มีเวลาว่างแค่วันเดียว เพลงแต่ง แต่งไม่ทัน ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะแต่งอะไร ผมก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวจะถ่าย เอ็ม วี ก่อนเลยคำว่า เอ็ม วี ในที่นี้มันไม่ได้เป็น เอ็ม วี แบบสวยๆหรูๆนะมันก็เป็นเหมือนกับเป็นภาพประกอบของสถานที่ต่างๆวันนี้ผมก็ซื้อตั๋ววันมาละเดี๋ยวจะเดินทางไปที่สถานที่สำคัญต่างๆรอบๆโตเกียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อชิบูย่าโตเกียวทาวเวอร์ซากุสะหรือว่าอย่างตอนนี้ผมอยู่ที่อุเอโนะซึ่งใกล้ที่พักผมมากที่สุดอุปกรณ์ไม่พร้อมอะไรเลยตอนนี้มี action cam กับมี ดี เจ ไอ ตัวเดียว แล้วก็มีกล้อง เลนส์มือหมุนอีกตัวหนึ่งไม่มีขาตั้งกล้องด้วยจะถ่ายยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีแต่ว่าตอนนี้ขอเก็บฟุตไปก่อนนะครับแล้วก็ พอเก็บฟุตอะไรไปเสร็จแล้วก็เอามาดูก่อนที่จะแต่งเพลงออกมาก็คลิปนี้จะให้เห็นเบื้องหลังการทำเพลงประกอบคลิป ว่าเป็นยังไงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบนี้ทุกคลิปนะคลิปนี้ก็อาจจะ ทำละเอียดนิดนึงนะครับซึ่งถ้าใครได้ดูคลิปนี้เพลงนั้นก็น่าจะปล่อยแล้วก็ลองกลับไปดูเพลงนั้นก่อนได้เพื่อความอิน แต่ถ้าเกิดเพลงนั้นไม่ได้ปล่อยก็แปลว่าอ๋อผมทำไม่เสร็จดังนั้นคลิปนี้ก็จะไม่ได้ลงด้วยเอ้ามันจะพูดทำไมวะเนี่ยก็สำหรับใครที่ถามว่าทำเพลงยังไงขั้นตอนการแต่งเพลงการคิดไอเดียเพลงอะไรเป็นยังไงก็สามารถดูได้ในคลิปนี้แต่ว่าอย่าเอาเป็นอ้างอิงนะเพราะว่าแต่ละคนก็มีขั้นตอนที่แตกต่างกันผมก็เช่นกันบางอย่างก็ค่อนข้างทำตามใจตัวเองอยู่นะครับโดยรวมอยากจะเขียนเพลงเกี่ยวกับโตเกียวนี่แหละฮะแต่ว่าอาจจะเป็นโตเกียวในมุมมองที่แบบดูเก่าๆนิดนึง อยากได้ feel แบบ city pop เลยแปดสิบเลย ดูจากฟุตที่ถ่ายมาโดยไม่ได้มี storyboard หรือว่าอะไรแล้วก็คุณภาพของอุปกรณ์ในตอนนี้อย่าเรียกว่า เอ็ม วี เลยเรียกว่าภาพประกอบเพลงก็แล้วกันอย่าคาดหวังคุณภาพกันมากนะฮะอันนี้ไม่ได้จะทำขายแค่ทำเล่นๆเฉยๆตอนนี้ผมก็อยู่ที่โตเกียวทาวาอีกหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของโตเกียวนะฮะก็แน่นอนแหละหลังเขามีสกายทรีที่สูงกว่าร้านอาหารเยอะกว่าโด่งดังกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ที่ไหนก็มองเห็น แต่ยังไงด้านความคลาสสิกแล้ว เจ้าหอคอยสีแดงๆนี่ก็ยังถือว่าเป็นความคลาสสิกที่ยากจะหาใครลบได้ก็อดซิลล่ามาก็ต้องถล่มไอ้นี่อุลตร้าแมนสู้กันไอ้เจ้านี่ก็ต้องพังเป็นสัญลักษณ์ของความที่แม้จะถูกทำลายไปกี่ครั้งจะย่อยยับไปกี่ครั้งแต่ว่าเขาก็ไม่เคยยอมแพ้เขาก็กลับมาใหม่ได้ทุกครั้งโอเคครับหลังจากที่เราไปถ่าย เอ็ม วี ที่ญี่ปุ่นมาเสร็จแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีคอนเซปต์อะไรคร่าวๆนะฮะหลังจากที่นั่งดูสิ่งที่ถ่ายมาว่ามันพอจะเป็นเพลงอะไรได้ไหมนะครับเป็นการทำเพลงแบบ reverse นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นคลิปเบื้องหลังการทำเพลงไปด้วยเลยก็แล้วกันนะฮะไม่ได้เป็นคลิปสอนการทำเพลงนะไม่ได้แบบจะลงรายละเอียดว่าทำยังไงแต่ว่าปัจจุบันมันมีตัวช่วยเยอะแยะมากมายโปรแกรมก็เยอะแยะแล้วก็ง่ายที่สุดเลยยุคนี้มี เอ ไอ คอยช่วยแต่ว่าผมก็จะให้มันช่วยงานในบางส่วนแต่ว่าไม่ได้ปล่อยมันทำไปทั้งหมดคือถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ไม่ใช่เพลงของเราหรือเปล่า การ mix เสียงให้ เอ ไอ ช่วยบางส่วนนะฮะเราทำเพื่อความสนุกอันนี้ก็ถือว่าทำเล่นๆนะไม่ได้อยู่ในคุณภาพที่จะแบบโอ้เป็น mastering ออกมาวางขายอะไรขนาดนั้นนะครับมาดูกันเลยว่าคอนเซปต์ของเพลงระหว่างที่ถ่ายคลิปตอนนั้นน่ะผมก็นึกถึงเรื่องที่เคยโพสต์ลงเพจเรื่องหนึ่งตอนเดือนกุมภาพันธ์นะฮะหนังญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนะครับชื่อเรื่องอะไรวะเรื่อง The First Kiss นะครับซึ่งฉายญี่ปุ่นไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ฉายบ้านเรานะฮะนำแสดงโดยทาคาโกะมัตสึกับโฮคุโตะของวง Stone ซึ่งอายุต่างกันโฮคุโตะอายุ ยี่สิบเก้าทาคาโกะมัตสึอายุ สี่สิบเจ็ด แล้วนะก็มาเล่นเรื่องนี้ด้วยกันซึ่งตอนให้สัมภาษณ์อะตัวโฮคุโตะเขาเคยพูดบนเวทีจนเป็นไวรัลในญี่ปุ่นเลยว่าในระหว่างการถ่ายทำพี่ทาคาโกะเคยพูดเล่นๆกับผมว่าหลังจากการถ่ายทำจบลงแล้วก็ลืมพี่ไปซะเถอะนะคิดถึงพี่ในฐานะของสายลมที่พัดผ่านก็พอโฮคุโตะก็พูดต่อไปว่าแม่พอพี่พูดแบบนั้นทุกครั้งที่ลมพัดผมก็เลยคิดถึงพี่ตลอดเลยครับโอ้โหมันกลายเป็นไวรัลทาคาโกะก็เขินบนเวทีเลยโอ้ยไอเด็กนี่มันกล้าพูดเนาะเอ๊ะนี่มันประโยคบอกรักหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะถือว่าเป็นประโยคไวรัลที่เออน่าสนใจผมอยากจะเอาไอ้คำคำนี้ทุกครั้งที่ลมพัดผมก็คิดถึงคุณตลอดเลยเนี่ยมาเป็น motif ในเพลงนี้มาเป็นแกนหลักของเพลงนี้นะครับคอนเซปต์ของเพลงผมอยากทำให้เป็นเพลงแบบ feel เก่าๆ feel city pop ซึ่งเป็น feel ที่ผมชอบแต่ว่าจะไม่ได้เป็น feel city pop ในแบบซับซ้อนอะดนตรีมันจะยากเกินไปมันจะใช้เวลามากเกินไปนะฮะผมนึกย้อนไปถึงแบบก็เช่นเอ่อพวก Midnight Pretender
Midnight Pretenders.
หรือว่าเอ่อ Friday Chinatown
So Friday Chinatown.
หรือว่าอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยที่มันไม่ต้องมีความซับซ้อนมากนะครับ แล้วก็คิดว่าอยากจะใช้คอร์ดที่ไม่ต้องยากมากเกินไป ซึ่งการเขียนเนื้อเพลงภาษาญี่ปุ่นเนี่ยยอมรับตามตรงว่าเราไม่ได้มีความเก่งกาจขนาดที่จะแบบสามารถเขียนเป็นเพลงภาษาญี่ปุ่นขึ้นมาเลยได้นะครับ ผมก็เขียนเป็นภาษาไทยก่อนนี่แหละแต่ละท่อน แล้วก็แปลเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีบางคำที่ไม่ได้ลงล็อก เราก็เอามาเปลี่ยนทำนองนะ คือผมจะเป็นประเภทแต่งทำนองกับเนื้อร้องไปพร้อมกันส่วนใหญ่นะ ถ้าเกิดแต่งเองก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าบางทีถ้าเกิดในถ้าเป็นงานมันก็จะมีอ่ะมีเนื้อมาแต่งทำนองก็มี หรือว่ามีทำนองมาแต่งเนื้อก็มี อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งบรรยากาศเท่าที่ไปถ่ายมาเนี่ย จะเป็น feel แบบเหงาๆนิดนึงที่วางคอนเซปต์ไว้นะ วันนี้เราเดินคนเดียวลำพังไม่มีคนที่มาเดินข้างๆเราอีกแล้ว เหมือนกับว่าเรายังคงติดอยู่ในเมืองเนี้ยไม่สามารถออกไปไหนได้ แล้วก็ทุกครั้งที่เวลาที่ลมพัดผ่านมา ผมก็จะคิดถึงเขาคนนั้นทุกครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือคอนเซปต์ของเพลงนี้ก็เป็นประมาณนี้ แต่ว่าไม่ได้อยากให้มันเป็นเพลงเศร้าแบบโอ้โหเศร้าเลยนะฮะ อยากให้มันเป็นเพลงที่มันมีความสนุกสนาน เนี่ยนี่ก็คือเนื้อเพลงที่ผมเขียนมาแล้วนะฮะ ท่อนฮุกครับ อันนี้ผมเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นมาก่อนเลยก็คือคาเซกะฟุคุทาบิคิมิโอโอโมอิดาสุนะครับ ท่อนฮุกต้องใช้คำนี้แหละ ต้องใช้ประโยคนี้นะครับ ก็คือทุกครั้งที่สายลมพัดผ่าน ฉันจะคิดถึงเธอ โดยคอร์ดนะครับ คอร์ดผมจะใช้คอร์ดวน ผมจะใช้คอร์ดเป็น เอ่อ B flat major เซเว่น เนี่ยคอร์ดมันก็จะประมาณนี้แหละทั้งเพลงนะครับ ยกเว้นท่อน pre chorus ก็อาจจะเปลี่ยน นิดนึงนะฮะก่อนจะกลับมาท่อนคอรัส จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับปกติผมจะอัดกลองก่อนทำเพลงให้มันเก่าๆทำเพลงให้มันเป็นยุค แปดสิบ เป็น city pop เสียงกลองในยุคนั้นนะมันจะไม่ใช่เสียงกลองจริงฮะมันจะเป็นเสียงกลองที่ การเขียนกลองเนี่ยมันก็มีหลายวิธีเนาะบางคนก็เลือกอใช้เมาส์เขียนไป หรือว่าลาก loop สำเร็จอะไรเงี้ยก็ก็มีหรือว่าเนี่ยจะใช้กลองไฟฟ้า อาจจะมองไม่เห็นกลองไฟฟ้าข้างหลังผมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับหรือว่าจะใช้ เอ ไอ เขียนก็ได้ loop กลองเนี่ยปกติผมก็ใช้ เอ ไอ เขียนก็มีนะครับแต่ว่าตอนนี้คือมีอุปกรณ์มีตัวช่วยก็คือตัวนี้มันคืออะไรวะ Yamaha Finger Drum นะครับ เอฟ จี ดี พี ห้าสิบ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแผ่นกลองอ่ะมันจริงก็เหมือนคีย์บอร์ดใบ้แต่ว่ามันจะเป็นแผ่นที่เป็นรูปแบบเนี้ย เราสามารถวางนิ้วของเราแบบสามารถตีกลองด้วยนิ้วเราได้นะฮะผมก็จะอัดลงไปเสียงกลองในยุคนั้นน่ะมันจะแบบตุ้มตุ้มหน่อย มันก็จะมีความเป็นแบบ city pop ขึ้นนะครับ เอ่อกลองก็จะประมาณนี้แหละ วางกลองตามท่อนของเพลงเลยนะครับ ตอนนี้ผมดีไซน์ไว้คร่าวๆแล้วล่ะ ตัวนี้จะเป็นท่อน intro นะฮะ เอาก็จะ copy plate วางทั้งเพลงก็จะยาวเพลงนี้จะยาวประมาณ สี่ นาที สามสี่ นาทีไม่ได้ยาวมากนะครับ หลังจากกลองแล้วเอ่อก็เป็นเบสเอ่อตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดเสียงออกมาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกนะ เพลงนี้อยู่ในคีย์ F นะครับ F major เอ่อเป็นคีย์ F แต่ว่าเริ่มต้นคอร์ด B flat major เซเว่น นะครับ เบสก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จะทำให้มีความเป็นแบบ city pop อ่ะ ผมคิดไว้ว่าท่อน pre-chorus อ่ะจะมีแบบ พยายามจะใส่เทคนิคแบบ slap bass หรือว่าอะไรเข้าไปนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเล่นได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวก็เดี๋ยวลองอัดดูแล้วก็ลองมาฟังกันดูนะครับ โอเค ผมว่ามันขาดสีสันไปนิดนึง ผมจะอยากจะใส่ เหมือน riff อะเข้าไปในเพลงนี้ที่มันจะเป็นแบบ แต่แดดแต่แดดหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเพลงนี้ผมอยากให้เป็น riff ของเพลงนี้จะเป็นตื้อดื้อตื้อตื้อ เราจะใส่ riff ตัวนี้เข้าไปในหลายๆท่อนของเพลงตั้งแต่ต้นจนจบเลย เออมันก็จะเป็นเหมือนเอกลักษณ์ในยุคยุคนั้นเหมือนกัน
ネオサイン。
ตัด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 กลองกับเบสก็ <laughs> ง่ายๆอาจจะหลวม ผมไม่ได้เล่นเก่งมากนะ ก็ แค่เขียนเป็นคร่าวๆก็พอนะครับ กีตาร์อาจจะไม่ได้เน้นแบบ คือถ้าเราใส่แบบ ใส่เยอะเกินไปอ่ะ มันจะ มันจะรกไปหน่อย บอกไว้เลยว่า mix เนี่ยผมใช้ เอ ไอ mix นะครับ เพราะว่าเราจะไม่เสียเวลา mix เองอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็ตอนนี้ดนตรีก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ สุดท้ายแล้วเสียงร้องส่งให้เพื่อนจัดการนะครับ เอาจริงในเพลงของช่องผมอ่ะมันจะมีทั้งเสียงแบบ เอ ไอ แล้วก็เสียงมนุษย์จริงนะครับ ซึ่งเพลงไหนที่แบบไม่ต้องพิถีพิถันมากก็ใช้ เอ ไอ แต่ว่าบางอันก็ใช้เสียงจริงนะครับ
風が吹くたび君を思い出す。優しい声もぬくもりさえも。
ประมาณนี้แหละ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าจะได้ฟังเพลงไปแล้วนะฮะ ทำเพลงในสไตล์ที่ชอบแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำง่ายๆนะครับ ด้วยการถ่าย เอ็ม วี ก่อนแล้วก็มาทำเพลงทีหลัง <laughs> มันก็จะมั่วๆหน่อย ใครถามว่าทำไมแบบถึงไม่อัพเพลงแบบขึ้น ก็มันทำมั่วๆอย่างเงี้ย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ อยากให้พูดถึงอะไร อยากให้ภาพไปไหนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ ชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกดสมัครกดแจ้งเตือนตรึ้นเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยนะครับ หลังจากนี้ก็อาจจะมีเพลงมาฝากกันนานๆทีนะโอเค วันนี้ก็จากกันไปแล้วกัน ฝากฟังเพลงนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จากกันไปเลยแล้วกันครับ บายบาย
風の囁きに君を探してる。ชีวิตของเราพอใจแล้ว ยังได้สัก ยังได้สัก แค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ。